Hello everyone, welcome back to the class of English with Teacher Prae again. Today we are going to study about Unit 2 The Amazing Body in the topic of Adjective. สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนกลับมาพบกับครูแพรอีกครั้งนะคะ ในคลิปวิดีโอการจัดการเรียนรู้รายวิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ซึ่งวันนี้เราจะยังคงอยู่ในหมวดหมู่ของ adjective และมีการฝึกการฟัง ฝึกการเขียนอย่างครบครันเลยทีเดียวนะคะสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 And today we gonna use just only student book. วันนี้เราจะใช้แค่หนังสือเรียน แต่เป็นแบบฝึกหัดที่อยู่ในหนังสือเรียน ดังนั้น prepare yourself before we get started. เตรียมตัวให้พร้อมก่อนเข้าสู่กระบวนการเรียนนะจ๊ะ ช่วงนี้ไปเตรียมหนังสือเรียนมาได้ก่อนเลยนะคะนักเรียน ข้อตกลงก่อนเรียนนะคะ ให้นักเรียนอ่านและศึกษารายละเอียดจากหนังสือเรียนภาษาอังกฤษ Smile ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 หน่วยการเรียนรู้เรื่อง The Amazing Body แล้วดำเนินกิจกรรมดังต่อไปนี้ค่ะ มีการศึกษาคำและประโยคจากหน่วยการเรียนรู้เรื่อง The Amazing Body มีการจดและคัดคำศัพท์ตามที่ครูผู้สอนได้กำหนดไว้ให้ วันนี้จะเป็นการทำแบบฝึกหัดจากหนังสือแบบฝึกหัด Smile หน่วยการเรียนรู้เรื่อง The Amazing Body ในหัวข้อของ Adjective นะคะ แล้วก็ส่งงานตามระยะเวลาที่กำหนดเพื่อบันทึกคะแนนค่ะ เรียนอะไรไปแล้วบ้าง 1. Number 1 body parts คำศัพท์อวัยวะร่างกายต่างๆ ก็เรียนไปแล้วนะคะ Number 2 numbers ตัวเลขหลักสิบถึงหลักหมื่นก็เรียนไปแล้วนะคะ วันนี้ยังอยู่ในหัวข้อของ number 3 adjectives คือคำคุณศัพท์บอกลักษณะของร่างกาย ซึ่งในชั่วโมงต่อไปน่าจะเป็นเรื่องของ how tall คือการถามส่วนสูงนั่นเองค่ะ มาทำความเข้าใจและทบทวนกันไปเรื่อยๆ อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะภาษาอังกฤษจะเก่งได้ก็เกิดจากการทบทวน นักเรียนจำได้ไหมคะว่า adjective คืออะไร adjective หรือที่เรียกเป็นภาษาไทยว่าคำคุณศัพท์ คำคุณศัพท์คือคำที่ใช้บรรยายลักษณะของคน สัตว์ สิ่งของ หรือคำนามต่างๆ ว่ามีลักษณะเป็นอย่างไรค่ะ เรามาทบทวนคำศัพท์ที่เกี่ยวกับคุณศัพท์กันอีกรอบหนึ่งนะคะ Fat fat อ้วน Thin thin ผอม Tall tall สูง Short short เตี้ยหรือสั้น Long hair long hair ผมยาว Short hair short hair ผมสั้น Straight hair straight hair ผมตรง Wavy hair wavy hair ผมหยิกหรือผมดัด โอเค มาดูกันต่อนะคะ Open your student book on page number 23 อีกครั้งหนึ่งนะคะ Open your student book on page number 23 and look at number 5 แล้วก็ดูข้อที่ 5 ค่ะ คำสั่งของข้อที่ 5 เขาจะบอกว่า listen and complete listen and complete มาดูกันนะคะ ในหนังสือนักเรียนและสไลด์ของครูแพรมีรูปเหมือนกันเลย คือจะมีเด็ก2คนนะคะ จะมีเด็ก2คน เดี๋ยวครูแพรจะอ่านให้ฟังนะคะ จะอ่านให้ฟังด้วยกันถึง2รอบ แล้วนักเรียนลองคำนวณตามดูนะคะ ลองคิดตามว่าเป็นคำว่าอะไรที่นักเรียนต้องเขียน แล้วเดี๋ยวเรามาเฉลยพร้อมกันนะคะ มาดูก่อนเลยนะคะครูแพรจะอ่านให้นักเรียนฟังก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาทำพร้อมกันนะคะ Donna is and แสดงว่า Donna เป็นใครก็ไม่รู้แหละ She's got black hair. She's wearing a black t-shirt and white shoes. หล่อนดอนน่าคนนี้สวมเสื้อยืดสีดำและก็ใส่รองเท้าสีขาว ดังนั้นดอนน่าน่าจะเป็นคนที่อยู่ริมซ้ายซ้ายมือของนักเรียนนะคะ อีกฝั่งหนึ่ง Jenny is and her hair is and she's wearing a green t-shirt and red skirt. ส่วนตัวของเจนนี่นั้นใส่เสื้อยืดสีเขียวแล้วก็กระโปรงสีแดงเอาละค่ะ มาดูพร้อมกันเลยนะคะ วันนี้เป็นการฝึกแบบฝึกหัดการเขียนโดยใช้ adjective ใช้คำคุณศัพท์เขียนบรรยายนะคะ มาดูกันเลยค่ะ อย่างแรกค่ะ Donna is tall ใช่ไหมคะ Donna เป็นคนตัวสูง And thin and thin แล้วก็ผอม She's got short black hair. She's got short black hair. แล้วก็มีผมสั้นสีดำนะคะ ปกติแล้วเราจะใช้คำว่า has got กับทรงผมนะคะ She's wearing a black t-shirt and white shoes. แล้วก็สวมเสื้อยืดสีดำแล้วก็รองเท้าสีขาว ต่อมามาในส่วนของเจนนี่ค่ะ Jenny is fat. เจนนี่อ้วนใช่ไหมคะ And short แล้วก็ตัวตะมุตะมินะคะ ตัวค่อนข้างที่จะออกไปทางสั้นเตี้ยนะคะ Her hair is long. เพราะผมของเจนนี่เนี่ยมัดได้ละ น่าจะเป็นผมยาวนะคะ And มีคำศัพท์มาใหม่หนึ่งคำ blonde เอาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ Her hair is long and blonde. ผมของเจนนี่เป็นยังไงคะ ยาวแล้วก็เป็นสีบลอนด์ สีบลอนด์คือสีทองนะคะ She's wearing a green t-shirt and red skirt. แล้วก็สวมเสื้อยืดสีเขียวแล้วก็กระโปรงสีแดง เรามาฝึกอ่านพร้อมกันนะคะ ผู้ปกครองสามารถควบคุมให้นักเรียนลองฝึกอ่านดูด้วยก็ได้นะคะ ในช่วงที่เรียนออนไลน์ มาเลยนะคะ Donna is tall and thin. She's got short black hair. She's wearing a black t-shirt and white shoes. Sorry, white shoes. Jenny is fat and short. Her hair is long and blonde. She's wearing a green t-shirt and red skirt. โอเคนะคะ ฝึกการบรรยายรูปร่างของคน โดยใช้คำคุณศัพท์นั่นเองค่ะ โอเคค่ะนักเรียนต่อเรื่องต่อไป หน้าต่อไปก็จะค่อนข้างที่จะยากนิดนึง เพราะการบ้านที่นักเรียนต้องส่งครูแพรวันนี้เป็นในลักษณะของการเขียนบทสนทนาค่ะ โอเค let's go. Open your student book on page number 24 เปิดไปหน้า 24 ต่อนะคะ เขาบอกในคำสั่งข้อที่ 6 number 6 What does he or she look like? Ask and answer นะคะ เขาบอกแล้วก็ use the words in the boxes อีกครั้งหนึ่งนะคะ What does he or she look like? Ask and answer จำได้ไหมคะ เคยสอนแล้ว he คือผู้ชายและ she คือผู้หญิง คราวนี้มาดูตารางก่อน มาดูตารางก่อนนะคะ ตารางของครูแพรจะคล้ายๆกับตารางของนักเรียนเลย แต่ในตารางของนักเรียนจะเป็นสีเขียว ตารางของครูแพรเป็นสีชมพู ในตารางสีชมพูนั้นจะแบ่งไว้ถึง 3 ช่องใหญ่ๆนะคะ ช่องข้างบนนั้นเป็นคนในครอบครัว เป็นคำศัพท์ของคนในครอบครัว เดี๋ยวถ้านักเรียนเขียนตามทันก็เขียนด้วยนะคะ ส่วนช่องข้างล่าง และช่องขวามือเป็น adjective เป็นคำคุณศัพท์ทั้งหมดนะคะ มาดูพร้อมกันก่อนนะคะ อ่านพร้อมกันด้วย Your brother Your brother คือพี่ชายและน้องชายนะคะ ต่อมา Your sister Your sister พี่สาวและน้องสาวค่ะ Next Your cousin Your cousin Your cousin แปลว่าลูกพี่ลูกน้องค่ะ ลูกพี่ลูกน้องนักเรียนรู้จักใช่ไหมคะ คือคนที่เป็นญาติเรานะคะ ต่อนะคะ Your mother Your mother คุณแม่ของเรานะคะ Your father Your father พ่อของเรานั่นเองค่ะ เดี๋ยวให้คิดเอาไว้นะคะ ว่าจะเขียนบรรยายเรื่องของใครเอามาหนึ่งคนนะคะ คราวนี้มาดูกรอบข้างล่างก่อน tall สูงใช่ไหมคะ short เตี้ย thin ผอม แล้วก็ fat อ้วน มาดูฝั่งขวามือเป็นเรื่องของผมละ แสดงว่านักเรียนจะต้องบรรยายเรื่อง โดยใช้คำคุณศัพท์เรื่อง บรรยายเรื่องร่างกาย แล้วก็บรรยายเรื่องสภาพของผมนะคะ ก็จะมี long hair short long long hair ผมยาวใช่ไหมคะ short hair ผมสั้น wavy hair ผมหยิกหรือว่าผมดัด แล้วก็ straight hair ผมตรงค่ะ คราวนี้มาดูตัวอย่างการเขียนประโยคนะคะ ซึ่งก็จะเหมือนกับในหนังสือเรียนของนักเรียนนะคะ โดยครูแพรจะขออนุญาตทำเป็น A กับ B นะคะ A ถามว่า What does your brother look like? What does your brother look like? What does look like เป็นสำนวนเป็นประโยคคำถามที่ใช้ถามเรื่องลักษณะของบุคคลคนนั้น ข้อ A เนี่ยเลือกถามเรื่องของพี่ชายน้องชายว่า พี่ชายน้องชายของเขามีลักษณะเป็นอย่างไร เดี๋ยวถ้านักเรียนแต่งบทสนทนา ถ้านักเรียนจะเอาพี่สาวน้องสาวนักเรียนก็เปลี่ยนเป็น sister ถ้าจะเอาลูกพี่ลูกน้องก็เปลี่ยนเป็น cousin ถ้าจะเอาคุณแม่ก็เปลี่ยนเป็น mother หรือถ้าจะใช้พ่อก็เป็น father เมื่อเขาถามว่าพี่ชายหรือน้องชายของคุณมีลักษณะเป็นอย่างไร พี่ชายก็ต้องเป็นผู้ชายก็ต้องใช้ he นั่นเองค่ะ He's tall and he's got short wavy hair. เขาตัวสูงแล้วเขาก็มีทำไมคะ ผมสั้นแล้วก็หยิกดัดด้วยนะคะ นักเรียนไม่จำเป็นจะต้องมีใส่มาครบทั้งหมดก็ได้นะคะ ในส่วนของทรงผมนะคะ นักเรียนสามารถเป็น he's tall and he's got short hair อย่างนี้ก็ได้ เอาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวนักเรียนต้องฝึกการเขียนบทสนทนาวันนี้จะยากขึ้นมาอีก step หนึ่งนิดนึงนะคะ What does your brother look like? เลือกมาหนึ่งคนว่าจะถามเรื่องใครนะคะ คือคนนี้เขาเรียก brother และ brother เป็นผู้ชายก็ต้องใช้ he. He's tall and he's got short wavy hair. เขาตัวสูงและเขาก็มีผมสั้นที่เป็นผมหยิก คราวนี้มาดูงานกันเลยค่ะ Homework การบ้านนะคะ ให้นักเรียนเขียนประโยคบทสนทนา สอบถามเรื่องรูปร่างลักษณะร่างกายของคนในครอบครัวมาหนึ่งคน ให้เลือกมาเลยว่าจะเอาใคร คราวนี้ถ้าจะยังไม่เห็นภาพให้เขียนในลักษณะแบบนี้นะคะ อ่ะ มาดูนะคะ เขียนแบบเนี้ยมาส่งครูแพรแค่หนึ่งอย่างแต่ต้องมีข้อมูลครบนะคะ A ถาม B ว่า what does your ตรงจุดจุดจุด look like เนี่ย นักเรียนต้องใส่คำศัพท์เกี่ยวกับคนในครอบครัวมาหนึ่งคน เหมือนที่ครูแพรสอนเมื่อกี้ ถ้าจะใส่พี่ชายน้องชายก็ brother ถ้าจะใส่พี่สาวน้องสาวก็ sister ถ้าจะใส่ลูกพี่ลูกน้องก็เป็น cousin ถ้าจะใส่คุณพ่อก็ father ถ้าจะใส่คุณแม่ก็ mother แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นยังมีคำศัพท์ที่สามารถใช้บรรยายคนในครอบครัวได้อีกมากมาย ถ้านักเรียนไม่อยากใช้ตามกรอบที่ครูแพรให้ นักเรียนสามารถไป search อินเทอร์เน็ตได้นะคะ หลังจากนั้นเมื่อเราใส่ชื่อเราใส่คำศัพท์บุคคลในครอบครัวลงไปแล้ว เราก็ต้องมาวิเคราะห์ว่าเขาเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ถ้าเป็นผู้หญิงก็ใช้ she s h e ถ้าเป็นผู้ชายก็ใช้ he นะคะ she or his จุดจุดจุดอันนี้เป็น adjective เป็นคำคุณศัพท์บอกลักษณะ เช่น she's fat she's thin อย่างนี้เป็นต้นนะคะว่ามีลักษณะอย่างไร and she's got จุดจุดจุด hair อันนี้เป็นเรื่องของการใส่ทรงผมนั่นเองค่ะนักเรียน แค่นี้เลย 2 ประโยคนี้แล้วก็ถ่ายรูปส่งครูแพรเพื่อบันทึกคะแนนนะคะ อย่าลืมนะคะ ทุกครั้งที่ส่งขอความร่วมมือในการขีดเส้นใต้ประโยคให้เรียบร้อย แล้วก็ในรูปภาพขอให้ระบุชื่อของนักเรียนให้ชัดเจน เพื่อสะดวกต่อการบันทึกเวลา และสะดวกต่อการบันทึกคะแนนค่ะ ต้องขอขอบคุณแหล่งข้อมูลดีๆนะคะ รูปภาพสวยๆ จากเว็บไซต์ดังต่อไปนี้ค่ะ Okay guys, today is very difficult, I know, because you have to make your own conversation. วันนี้ยากนะคะ เพราะว่านักเรียนต้องเริ่มสร้างบทสนทนาสั้นๆ เป็นของตัวเองได้แล้ว ต้องฝึกเขียนนะคะ นักเรียนถ้าไม่ฝึกเขียนเราก็จะไม่เก่งภาษาอังกฤษค่ะ And I will see you next class. You can contact me follow here.
สามารถติดต่อได้ตามช่องทางนี้เหมือนเดิมนะคะ Facebook Line แล้วก็ YouTube ค่ะ See you next class. Have a great day, everyone. Don't forget to do my homework. สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ